สวัสดีครับ มาพบกับ วิถีอีสานนะครับ มาตกปลาอยู่ที่อำเภอสตึกกุดน้ำใสนะครับ
ของลาลา มึงไปเลยไปเลย
โอ้ย บรรยากาศเย็นสบายครับพี่น้อง มานั่งตกปลาอยู่ที่กุดน้ำใสอำเภอสตึกครับ ตกเต็มริมเลยครับ ทั้งสายมอง เราลงสองคันไว้ครับ มากินข้าวเลยได้เบ็ดมาด้วย ไหน นี่นะ อืม ตัวน้อยอ่ะ ปล่อยมัน
ปวดเลยใช่ไหม
อืม
โยนมาเลยใช่ไหม
แมนโยนเลย ปล่อยเลยตัวเล็ก
เป้า
มายังไงเนี่ย ปักเป้า โอ้ กับนิว นิวปักเป้า
ปลาโคตรสวย แต่ตัวเล็กบอกมันไม่ตัวใหญ่
เขาให้ตกปลาเขาตกปลาปักเป้า โอ้โห หมดกัน